เพื่อนๆครับวันนี้ครับผมกลับมากับรายการ Gear Review ครับรายการที่เราจะนำอุปกรณ์การขับขี่มาทำการรีวิวให้เพื่อนๆนั้นได้ชมได้นำไปตัดสินใจในการเลือกใช้กันครับแน่นอนฮะผมกำลังพูดถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับเมื่อคุณมีรถมอเตอร์ไซค์1คันฮะคุณจำเป็นต้องมีหมวกกันน็อกเอาไว้ใช้เพื่อความปลอดภัยของคุณนั่นเองครับผมหมวกกันน็อกที่คุณจะต้องเลือกมันควรจะเป็นหมวกที่มีมาตรฐานครับเชื่อถือได้นั่นเองครับวันนี้ผมก็เลยกลับมากับการนำหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ของแบรนด์ไทยที่มีชื่อเสียงในแง่ของความเป็นมาตรฐานนะครับผมก็อยู่กับหมวกกันน็อค ID รุ่นใหม่ล่าสุดครับที่ออกวางจำหน่ายในตอนนี้ฮะไปดูกันว่าหมวกกันน็อกใบนี้จะเป็นแบบไหนน่าใช้หรือไม่เป็นยังไงบ้างครับไปดูเลยครับ เราก็จะมาทำการแกะกล่องครับเพื่อจะดูหมวกกันน็อครุ่นนี้ว่ามันมีจุดไหนน่าสนใจบ้างครับไปดูพร้อมกันเลยครับมีถุงมาให้สวยเลยครับรุ่นนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับนี่ครับ หมวกกันน็อค ID SPECTER ครับรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ID ดีไซน์เนี่ยก็เห็นชัดเลยว่านอกจากจะลู่ลมแล้วก็ยังมีตัวสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความนิ่งในการขับขี่รายละเอียดทั้งใบของหมวกเขาก็ตั้งใจออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้ได้ครบทุกด้านเลยนะครับข้างๆของชิวหน้าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมี shark fin มาด้วยก็คือเป็นครีบเล็กๆอยู่ตรงสองฝั่งของชิวหน้าเลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเรื่อง aerodynamic ที่จะทำให้หมวกใบนี้ฮะจะมีความนิ่งช่วยให้ปะทะลมได้ดีขึ้นนั่นเองครับผมจุดที่เป็นระบายอากาศก็จะมีทั้งหมด 7 จุดเลยที่เด่นชัดก็คือตรงเมาส์นะครับตรงหน้าผากตรงนี้ครับแล้วก็ตรง 2 ฝั่งด้านบนครับด้านหลังก็มีด้วยนะครับสำหรับเปลือกหมวกครับก็เป็นวัสดุที่มีความทนทานสูงครับเป็น Super High Impact Resistant Thermoplastic นั่นเองครับเรื่องน้ำหนักใบนี้ก็อยู่ที่ 1,600 กรัมไม่เบาและก็ไม่หนักกำลังดีฮะแผ่นหน้าหมวกหรือชิวหมวกเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตที่ถ้าตกก็จะไม่มีการแตกนะครับก็มาตรฐานผลิตภัณฑ์มก 369-257 เช่นเดียวกับตัวหมวกนั่นเองครับอันนี้ ID เขาทำมาเป็น standard ของเขาทุกรุ่นเลยนะฮะตัวชิวหน้าครับเคลือบปรอทอิริเดียมครับช่วยกรองแสงนะครับลดความระคายเคืองของสายตาเวลาขับขี่ได้ด้วยนั่นเองครับผมเรื่องของการปลดล็อกชิวการจัดการกับหมวกใบนี้ก็จะเป็นระบบ two-lead ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมือครับสามารถใช้มือนั้นปลดล็อกได้ง่ายๆแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆนั่นเองครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือตัวขอบยางของชิวหน้าครับเขาจะมีดีไซน์เพื่อป้องกันลมป้องกันน้ำพอปิดชิวลงมาปั๊บเนี่ยขอบยางจะช่วยรองรับป้องกันน้ำที่จะเข้ามาป้องกันลมได้ดีด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกหมวกหน้าโดยอัตโนมัติเวลาลมปะทะปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีอาการแบบว่าอยู่ๆชิวหมวกเปิดเองนั่นเองครับผมสำหรับภายในฮะของ ID SPECTER ตัวนี้ครับก็คล้ายๆหลายๆรุ่นของ ID นะชิ้นงานภายในนวมต่างๆเนี่ยก็สามารถถอดมาซักได้ทุกชิ้นเลยครับถอดง่ายด้วยนะครับเป็นโฟม EPS นะครับที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการทำหมวกกันน็อกนะครับซึ่ง ID เขาก็ใช้มาตลอด detail ของโฟมเนี่ยมีการเซาะร่องนะครับเพิ่มความสบายในการใส่ นอกจากจะเพิ่มความสบายแล้วจะเป็นช่องระบายลมเชื่อมโยงกับตัวระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับตัวผ้านะครับที่ใช้ภายในของหมวกกันน็อค ID SPECTER เป็นผ้าแบบ Dry Tech ครับพวกความชื้นเหงื่อต่างๆเนี่ยแห้งไวขึ้นนั่นเองครับเวลาซักก็ซักง่ายด้วยหมวกกันน็อค ID SPECTER ครับเขาออกแบบตรงช่องว่างตรงนี้เพื่อนๆสามารถสวมใส่แว่นได้ด้วยนะครับตรงหูด้านในครับรองรับการใช้งานบลูทูธได้ด้วยครับอันนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะฮะขอบนวมด้านล่างก็จะมีเส้นสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับการออกแบบภายในของ ID SPECTER เนี่ยดีไซน์ตามลักษณะของ Asian Fit ก็จะมีไซส์ M นะครับไซส์ L XL แล้วก็ XXL ครับแน่นอนครับหมวกกันน็อค ID SPECTER ก็เป็นหมวกกันน็อคที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากผลิตภัณฑ์มก 369-2557 นั่นเองครับผมทั้ง shield ทั้งตัวหมวกครับผ่านมกใช้งานได้อย่างมั่นใจแน่นอนเอาละเพื่อนๆครับรู้จักสเปคกันไปคร่าวๆแล้วสำหรับหมวกกันน็อค ID SPECTER ครับพอไปใส่ใช้งานกับรถจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะรถสปอร์ตเนี่ยมันจะให้ feeling เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ผมก็นำ ID SPECTER ครับมาใส่ทำการทดลองขับขี่เรียบร้อยครับแล้วก็เราโชคดีด้วยนะที่ได้รถ Honda CB 650R ซึ่งเป็น Naked Bike นะครับมาทดลองขับขี่ สิ่งที่ผมสัมผัสได้จาก ID SPECTER ครับก็คือความใส่ใจในการออกแบบของเรื่อง Aerodynamic นั่นเองครับผมพอมาขี่จริงใส่จริงครับกับรถ Naked Bike ที่ลมมันปะทะตัวเราเต็มๆเนี่ยแทบจะทุกความเร็วเลยนะตั้งแต่ความเร็วต่ำยันความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ยเสียงน้อยเสียงอื้อบอกเลยว่าไม่มีเลยครับได้ยินก็คือแค่เสียงลมปกติความลู่ลมของหมวกนะครับที่มีทั้งการออกแบบ shark fin ตรงครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยตรงนี้ผมลองขับขี่แล้วก็ลองหมอบทำความเร็วหันหน้าในทิศทางต่างๆ ตอนที่ขับขี่อยู่เนี่ยเพื่อดูการต้านลมของมันเนี่ยปรากฏว่าหมวกกันน็อกเนี่ยช่วยให้วิ่งฝ่าลมได้ดีมากๆครับผมการต้านลมน้อยมากครับหมวกใบนี้นะเรื่อง aerodynamic นั้นถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสิ่งที่สัมผัสได้อย่างก็คือเรื่องของระบบระบายอากาศนั่นเองครับผมตัวเมาส์เนี่ยที่มีช่องระบายอากาศเปิดปิดได้ครับแล้วก็ตรงด้านบนสองฝั่งเนี่ยก็เลื่อนปิดง่ายๆการระบายอากาศภายในกับรวมกับช่องด้านหน้าเนี่ยก็ด้านหลังเนี่ยมันให้ความรู้สึกสบายหัวมากๆครับผมสอบผ่านเลยครับเรื่องนี้ครับที่สำคัญคือเรื่องของการออกแบบผ้าข้างในฮะอย่างที่บอกว่าเป็น dry tech นะครับมันจะทำให้แห้งไวนะครับแล้วก็ไม่เหนอะหนะก็ทำได้ดีนะพอใส่ใช้งานจริงแล้วก็ตอบโจทย์เลยครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือความสวยงามนั่นเองครับ ID SPECTER ลายสายเขียวใบนี้ฮะสีสันสวยงามมากครับโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของชิวหน้านะครับการที่เคลือบปรอทอิริเดียมมาเนี่ยช่วยกรองแสงนะครับทำให้สายตาค่อนข้างสบายสำหรับแผ่นกันลมใต้คางมันช่วยป้องกันลมที่หมุนวนมาทำให้เราตารำคาญเนี่ยได้อย่างพอเหมาะพอดีเลยครับสำหรับสายรัดคางของ ID SPECTER ก็เป็นสายรัดคางที่ใช้แบบ Quick Release ครับก็คือถอดเสียบง่ายเน้นความสะดวกผลิตตามมาตรฐาน DOT แล้วก็จะมีห่วงเหล็กสำหรับการแขวนหมวกกันน็อกในรถที่มีจุดแขวนหมวกกันน็อกด้วย หมวกใบนี้ครับ ID ก็ส่งมาให้แบบว่าตรงไซส์ผมเลยก็คือไซส์ M พอใส่แล้วเนี่ยผมยังสามารถใส่แว่นกันแดดได้ด้วย โดยที่ไม่มีอาการบีบขมับจากขาแว่นนะครับอันนี้ถือว่าเขาแบบมาเผื่อแล้วยังรองรับการใช้งานบลูทูธด้วยคือตรงเว้าหูเนี่ยสามารถติดตั้งบลูทูธได้ด้วยเช่นเดียวกันครับอย่างที่ผมได้เล่าไปตอนเปิดกล่องครับว่า ID SPECTER นั้นเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพผลิตตามมาตรฐานทั้งมาตรฐาน DOT แล้วก็มาตรฐานมก 69-257 นะครับเป็นหมวกราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับแต่ให้คุณภาพการใช้งานนะครับถือว่าก็ทำได้ดีมากๆครับตรงนี้สำหรับ ID SPECTER ครับก็ยังมีให้เลือกอีกหลายสีนอกจากสีที่ผมถือเนี่ยก็ยังมีหลายแบบตามนี้ครับ เพื่อนๆที่สนใจหมวกรุ่นนี้หรือหมวกรุ่นอื่นของ ID ครับสามารถสแกน QR code ครับตามนี้ครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสอบถามโดยตรงได้เลยที่เพจของ ID นะครับสำหรับวันนี้ฮะรายการ GEARREVIEW ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับเพิ่มเติมนะครับทิ้งท้ายครั้งนะทุกครั้งที่คุณออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ให้ใส่หมวกกันน็อคทุกครั้งครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองที่สำคัญคือคุณจะได้ไม่ต้องปวดหัวเวลาที่คุณตำรวจเข้ามากวดขันเรื่องวินัยจราจรด้วยนั่นเองครับผมสำหรับคราวนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ